นี่ก็เพิ่ง ถ่ายคลิปมาเสร็จนะ ก็มาไลฟ์สดยามเที่ยงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ
ใช่ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ผมขออภัยนะครับ
คนดูก็คือ ตอนนี้ก็ยังไม่มีคนดูเลยนะ
แต่ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยนะครับ
อันนี้ก็อยู่แถวบ้านนะทุกคน
ใช่ครับ
บรรยากาศนี่ร้อนมากเลยนะ
ครับ ขอบคุณ1ไลค์ครับขอบคุณ1ไลค์ครับ
ขอบคุณครับ แถวบ้านนี่ก็ มีเด็กเยอะนะ
สวัสดี1คนดูครับสวัสดี1คนดูครับ
สวัสดีครับ
เข้ามาแล้วสามารถพูดคุยกันได้นะครับ
ได้ นะ
ขอบคุณ3ไลค์ครับขอบคุณ3ไลค์ครับ เข้ามาแล้วสามารถพูดคุยกันได้ครับ
ใช่ครับ
ชะลอจันเอี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี11คนดูครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วสามารถพูดคุยกันได้ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีจ้าสองหนุ่มมาทำอะไรกันครับวันนี้ วันนี้ก็มานั่งไลฟ์สดครับผม
ใช
มานั่
่
งคุยกับพี่ๆลุงป้านาทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งไปอัพโหลดไปถ่ายคลิปมาเสร็จนะ
ใช่
ก็ น่ากลัวมาก สวัสดีจ้าสองหนุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยายเพิ่งดูที่หลาน ไปในป่าตามพระที่ขอเลขเขามา ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี2คนดูด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ4ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณ5ไลค์ครับขอบคุณ5ไลค์ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ได้
ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เรื่อยๆครับ ก็มาพูดคุยกันยามเที่ยงครับ คาดว่าพี่ๆลุงป้านาทุกท่านน่าจะว่างกันครับก็ เลยมาไลฟ์สดตอนนี้ครับ น้องต้นมันไปไหนวันนี้ น้องต้นมันเหมือนจะอยู่นะน้องต้นมันอยู่ไหมหนุ่ย
เออมันอยู่นะ
ไปเรียกมาให้หน่อยนะ
ได้ บางทีเขาก็อาจจะไป กับพี่แดงนะ
อยู่ไหม เดี๋ยวผมจะให้นุ้ยไป เรียกมาตอนนอนอยู่หรือเปล่า สอบยังหลานๆสอบอีก2 อาทิตย์ครับ ก็คือพรุ่งตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยคือไม่มีเรียนครับ ส่วนวันอังคารก็เปิดม่านวิชาการครับ ส่วน
ก็ไม่อยู่
วันพุธก็ปัจฉิม
อืม
แล้วก็วันพฤหัสนี้เหมือนจะ อะไรนะนุ้ย
ดิวข้อสอบมั้ย
ใช่ครับวันพฤหัสเหมือนจะติวครับ ส่วนวันศุกร์ก็อาจจะไม่มีเรียนครับ
ปิดคอร์สเรียนนะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็สอบเลยครับ ต้น ต้น ไลฟ์ที่ <laughs>
น้องมันก็ไม่อยู่นะน้องมันน่าจะไปถ่ายคลิปนะ
สวัสดีครับพี่เสือป่า Channel ครับ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะเป็นวันต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณ6ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณ6ไลค์ด้วยนะครับ
ก็สวัสดี15คนดูด้วยนะครับ
น้องต้นมันอยู่ไหมเนี่ย
นี่มันจะไปถ่ายคลิปนะ
เหมือนน้องต้นมันเนี่ยจะไปกับพี่แดงนะ สวัสดีสองหนุ่มสวัสดีครับพี่เสือ
สวัสดีครับพี่เสือ
เข้ามานั่งเล่นด้วยกันได้นะพี่เสือ ใกล้สอบแล้วขอให้สอบได้นะลูกๆ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วเด้อลูกล่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่ดวงพรบุญทีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ7ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณ7ไลค์ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ สวัสดี16คนดูด้วยนะครับ สวัสดี16คนดูด้วยครับ เสือพาน้องๆมาเที่ยวบ้านนี่สิ เสือไม่รู้นะครับว่าตอนนี้พี่เสือเนี่ย พี่แกอยู่บ้านไหมนะ ตอนนี้ก็ เป็น19คนดูครับ สวัสดี19คนดูด้วยนะครับ สวัสดี19คนดูครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เสียงผมก็อาจจะเปลี่ยนหน่อยนะ เนื่องจากผมเนี่ยเป็นหวัดนะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ ยังไม่หายสักทีเลย น้องเล็กหล่อจังขอบคุณครับขอบคุณครับ สามารถพูดคุยกันได้เรื่อยๆเลยครับ เป็นกำลังใจให้นะลูกชาย ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดี24คนดูด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณ10ไลค์ด้วยนะครับ เข้ามาสามารถพูดคุยกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่น้องนุ้ยหล่อกว่าอ๋อครับ <laughs> ของมันแน่แล้วครับน้องนุ้ย น้องนุ้ยเนี่ยอยู่ในโรงเรียนนี่คือสาวนี่จีบนี่จีบกันเต็มเลยนะ สวัสดีจ้าวันนี้ได้พากันเดินป่า ป่าเหรอจ้าวันนี้เดินไปแล้วรอบหนึ่งครับพี่
ใช่แล้วก็เจอโจรนะทุกคน
โลอะไรพี่เนี่ย เปิด
ไม่ใช่ ลืมไม่ทัน
พี่มากินน้ำแข็งใส่กันได้นะครับน้อง Lek ป้าดูตลอดเลยลูกชอบสไตล์การเข้าป่าของน้องๆขอบคุณครับขอบคุณครับต้นมันไปไหนลูกต้นมันน่าจะไปกับพี่แดงครับพี่ น่าจะไปกับพี่แดงครับ ขอบคุณ12ไลค์ด้วยนะครับ วันนี้เสียดายมากครับไม่ได้ ถ่ายคลิปกับต้นมันครับต้องขออภัยด้วยนะครับ หล่อทุกคนเลย มีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลยขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีจ้าวันนี้ไม่สบายเหรอจ๊ะขอให้หายไวๆนะขอบคุณครับ สวัสดี22คนดูด้วยนะครับสวัสดี22คนดูครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมก็อาจจะไลฟ์สดประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ อันนี้ก็ โรงเรียนก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะก็ เป็นวันเสาร์ก็ว่างนะครับเลยมา ไลฟ์สดให้กับพี่ๆลุงป้าน้านะเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ก็นะครับ สามารถพูดคุยกันได้ตลอดครับ อันนี้คนดูยังไม่เยอะมากก็ตอบได้เรื่อยๆครับบางทีถ้าคนดูเยอะมากก็ อาจจะตอบไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใช่ <clears throat> ทำไมหน้าแดงอ่ะ
ตั้งใจสอบ ตั้งใจสอบนะครับ สวัสดีจ้าน้อง บอกว่าไม่สบายทำไมกินน้ำแข็งด้วยล่ะ ก็เป็นหวัดเล็กน้อยครับแต่ว่า อากาศมันร้อนครับพี่ๆแล้ว
ใช่มันร้อนมาก
กินน้ำธรรมดากินนี่ที่ไหนแต่ผมก็ไม่ได้กินเยอะนะครับ ตั้งใจสอบนะน้อง Lek น้องนุ้ยขอบคุณครับ
นะครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงนะพี่ว่าเขาคงอยากเอาน้องไปเป็นแฟนแล้วนะ <laughs> หล่ออย่างเงี้ย <laughs> ขอบคุณครับ Lek ไปขอพรจากท่านฤาษีก่อนสอบจะได้สมองดีขึ้น <laughs> ต้องลองดูครับ สวัสดีตอนเที่ยงเด็กๆที่น่ารักทุกคน แม่ติดตามลูกทุกคนแม่ดูทุกคลิปทุกวันขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อืมขอบคุณมากๆนะครับ
ลุ้นแต่อย่าไปที่มันเสี่ยงนะเด็กๆ ครับผม ป้าดูกันทั้งครอบครัวหนูเลยจ้า รวมพี่ๆหนูด้วย ป้าชอบดูไปขอหวยกับฤาษี คิดออกได้ไงน่ารักจังถูกใจ FC ผมขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดี22คนดูด้วยครับ สวัสดี 25 คนดูครับ เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ผมเลยนะ เข้ามาพูดคุยกันได้เรื่อยๆเลยนะครับ กล้องผมก็อาจจะแบบมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแดดร้อนมากเลยครับพี่ๆ ผมเนี่ยใช้พี่ดูอากาศนะคือร้อนมาก อาจจะมองอาจจะไม่ค่อยสว่างมากนะ แต่ว่าจริงๆคือร้อนมาก
ตัวโทรศัพท์มา
เข้ามาแล้วสามารถพูดคุยกันได้ครับ
กินอยู่ปะ
นี่ครับ เหมือนพี่ตั้มน่าจะมาด้วยนะ ใช่ไหมพี่ตั้ม น้อง Lek อยู่กับใครบ้าง อยู่กับเพื่อนนุ้ยครับ แล้วก็น้องต้นมันก็ไม่อยู่นะ
อ่า
ใช่ครับ อยู่กันสองคนนะ แต่ว่าในบ้านก็พ่อกับแม่ก็อยู่นะครับ วันนี้มันคนดูหายเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนไปทำงานแล้วก็บอกผมได้นะครับ ผมพร้อมให้กำลังใจเสมอครับ ก็ขอให้ทำงานไปได้ด้วยดีกันทุกท่านเลยนะครับ หายไวๆนะลูกจะได้เข้าป่าอีก สู้ๆสู้ๆสู้ๆจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อาจิมาเหรอครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจิมา เป็น อ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ
อันนี้เขา
รอรออย่างนี้ระวังแต่ผีแม่ม่ายนะแหละ
นี่เข้ามาเนี่ย
จะมาเอาอ่ะนะ ผีแม่ม่ายชอบเอาผู้ชายหล่อๆอยู่แล้ว <laughs> สวัสดี22คนดูด้วยครับ คนดูจะขึ้นขึ้นลงลงนะ เข้ามาก็สามารถพูดคุยกันได้ตลอดครับ ก็นะครับ ขอก็ กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะไปแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ๆป้าๆทุกท่านเนี่ยก็น่าจะไป เริ่มกันทำงานกัน ผมอยากรู้นะครับว่าพี่ๆลุงป้าน้าทุกท่านที่เข้ามารับชมเนี่ย ปกติเนี่ย พักเที่ยงนี่ทำงานกันต่อกี่โมงครับ ถ้าสามารถบอกกันได้นะครับ Lek อายุเท่าไหร่ลูก ใช่จ้าอ่านถูกแล้วอัจจิมาจ้า ครับผม ผมอายุ15ปีครับ ปีนี้เข้า16ครับผม น้อง Lek อยู่จังหวัดอะไรหรอคะ อยู่จังหวัดราชบุรีครับ น้องเป็นพี่ กับน้อง น้องเป็นพี่น้องกับน้องกันเหรอ คนหลัง นั้นเป็นน้องใช่ไหม ไม่ใช่ญาติครับผม เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันครับ
ใช่ครับ
ก็เหมือนทางพ่อครับเป็นพี่น้อง กันครับ พ่อน้องนุ้ยกับพ่อเป็นน้อง
หน้าตาเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนนะ
<laughs> ทำไมถึงมองว่าเป็นพี่น้องกันครับหน้าเหมือนกันเหรอครับ <laughs> แล้วพี่ๆทางบ้านอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างเอ่ยครับ สามารถ เข้ามาบอกกันได้นะครับ อ๋อ เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันเหรอ ใช่ครับ ลูก Lek เดี๋ยวนี้ ไม่สอนหนังสือน้องต้นมันแล้วเหรอคุณครู อยู่บ้านว่างๆสอนครับ แต่ว่าไม่ได้สอนตอนถ่ายคลิปให้น้องต้นมันครับ เดี๋ยวนี้น้องต้นมันเริ่มอ่านได้คล่องขึ้นแล้วครับ ผมเริ่มสอนน้องต้นมันอ่านแต่สระอาสระอาสระอีครับ น้องต้นมันก็เริ่มอ่านได้แล้วครับ ส่วนมากเนี่ยน้องต้นมันเนี่ย จะเก่งไปทางด้านพวก ภาษาพูดครับ ภาษาเขียนนี่น้องต้นมันจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เหมือนกันมากครับ ยังกับฝาแฝดเลยครับ น่าจะเป็นแฝดคนละฝาครับ <laughs> ลูกเล็กลูกแดงใช่พี่ชายลูก เล็กไหม ลูกเล็กลูกแดงใช่พี่ชายลูกเล็กไหม น้องนุยเขินก็